ลง The Face ไหมคะ โห ลงเป็นผู้เข้าประกวดเหรอ คงไม่หรอก คงไม่ได้ลงเป็นผู้เข้าประกวดหรอกค่ะ เพราะว่าลงไปแล้วสองครั้ง แพ้ค่ะ แต่เหมือนมันผ่านไปแล้วอะคือทุกคนเก็ตว่าบางทีเราทำอะไรที่มันแบบอะไรนะ มันผ่านไปแล้วอะเจสซี่ผ่านจุดนั้นมาแล้วอะมั้ง ส่วนตัวนะ ไม่ได้บอกว่าเราเก่งเกิน แต่ว่าหมายถึงเราเคยทำมาแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าอยากทำอะไรใหม่ๆ รีวิวไฟส้มหน่อย มันไม่ใช่ไฟส้มนะ มันเป็นไฟ ให้ทุกคนดูยังไงอะ มันเป็นไฟอันเนี้ย เห็นปะ ในห้องเจสซี่ เป็นไฟแต่งหน้า อยากให้สิ้น mentor อู้ทุกคนจะดีเหรอคะ อืม รอดูก่อน รอดูก่อน หุยน่ารัก It's Princess Jasmine อยากเห็นน้องแมว มันนอนอ่ะ แต่แมวอยู่ในห้องเจสซี่ตลอดเลยนะ เจสซี่รักแมว เจสซี่รักมัน เจสซี่รักแมวมาก สรุปประกวด เอ็ม ยู ที ไหมคะ โอ้โห เขาไม่ให้ประกวดละป่ะ เออ เขาไม่ให้แล้ว เศร้าจังเลย ลง The Face อีกไหมคะ ไม่ประกวดแล้วล่ะค่ะ The Face อะมารอดูว่าจะเราจะมีบทบาทอะไรถ้ามีนะ แต่ว่าถ้าเป็นผู้เข้าประกวดคงไม่แล้วล่ะค่ะ ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรคะ I use the iPhone แต่สลับไปเรื่อยๆนะ Samsung ก็เคยใช้มาแล้ว อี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 เจสซี่เป็นคนอารมณ์ดีนะเห็นไหมทาลิปมันไหมคะ ตอนนี้ไม่ได้ทาแต่พูดแล้วมาทากันดีกว่า ของ Rhode Rhode ของ Hailey Bieber นะ มันยังแห้งๆอยู่เห็นไหม แล้วก็ทุกคนเห็นสิวด้วยนะ แล้วดู โอ้อย่าเพิ่งหมดใส่ฉันสิ You see? Whenever I close my eyes, it's taking me back in time. Been drowning in dreams lately, like it's twenty nineteen, baby. Whenever I close my eyes, it's taking me back in time. Been drowning in dreams lately, like it's twenty nineteen, baby. ลองได้แค่นั้น กูฟี่ กูฟี่ครับ กูฟี่ กูฟี่ กูฟี่นอนนอน นอนครับ นอน ใช่ กูฟี่ต้องนอนครับ ป้าไก่ ใครคือป้าไก่เหรอคะ ใครเอ่ย ณหน้าท้องได้ไหม มันร้องยังไงนะ ทำไมต้องพนมมือ ปั่นอะไร ทุกคนหยุด หยุด Whenever I close my eyes, it's taking me back in time. Been drowning in dreams lately, like it's twenty nineteen, baby. หน้าใสใช้สติคอใช่ทุกคน อยากให้ทุกคนไปลองจริงๆอ่ะ คือเหมือนที่เอซี่เคยบอกว่าบำรุงหน้าภายนอกอ่ะ มันได้แค่ระดับหนึ่งจริงๆ จริงๆ แม้ว่า you จะใช้ครีมที่แพงที่สุดในโลก แต่ว่าการที่ you เสริมแบบคอลลาเจนข้างในอ่ะ เป็น biostimulate ข้างใน มันจะ fresh ออกมาเลย ตอนนี้เจสซี่ไม่ได้ทาครีมอะไรเลย แล้วรู้สึกว่าหน้าฉันก็โอเค ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนไปลองจริง ซีคอราคาจับต้องได้จริงๆ แล้วก็มันดีจริง เห็นผลจริง เจสซี่พูดภาษาอะไรกับแมวคะ สองภาษา แมวเจสซี่เป็น bilingual um yeah bilingual yeah so they understand both แล้วก็มันจะมี the universal language of no universal language ก็แปลว่าแบบทุกคนเข้าใจ no อย่างเงี้ย มันจะเลย อืม รีวิวแมวเจสซี่โชคดีเจสซี่มีแมวที่ดีอ่ะ ไม่มีอะไรจะรีวิวเลย แมวเจสซี่โทบี้ตัวเล็กๆใช่ไหมมันชอบเล่นกับตุ๊กตามากมันจะมีตุ๊กตาตัวหนึ่งที่เพื่อนเจสซี่ซื้อให้ตอนที่ฟีบี้ตายใช่ปะ แล้วมันจะเป็นแมวเป็นตุ๊กตาลูกแมวที่ตัวเท่าๆโทบี้นั่นแหละแล้วตอนเจสซี่ยื่นให้มันอะตามันจะโตแบบ มันชอบมากแล้วก็ตอนเจสซี่ยื่นให้มันจะตะครุบมันจะเล่นมันจะแบบนอนด้วยตอนนอนมันก็จะหัวไปพิงอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากอะ เจสซี่เก่งภาษาไหนมากที่สุดเจสซี่คิดว่าสุดท้ายเจสซี่ถนัดอังกฤษนะอังกฤษ อังกฤษ อังกฤษ แต่ภาษาไทยก็ก็ได้ จะดูแมว เอ้า ไม่อยากดูเจสซี่เหรอ Dream ร้องไว้แล้ว คิดถึง The Face กับเจสซี่มากเออทุกคนมันจะมีใหม่แล้วไง เผื่อจะได้เจอกันอีกอยากดูแมวมากกว่า <coughs> โอเคก็ได้ค่ะ สักครู่สักครู่ โทบี้ โทบี้ตื่นก่อนลูกทุกคนเขาอยากเจอโทบี้ครับเพราะโทบี้น่ารักที่สุดในโลกเลย โทบี้ครับโทบี้เห็นตัวเองไหมครับ อะไรครับ นอนนอน ใช่โทบี้นอนอยู่แล้วให้เจสซี่ไปปลุกใช่ไหมครับโทบี้ก็เลยไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ครับ แล้วมันน่ารักมากตัวเนี้ยตัวนี้คือแบบที่สุดแล้วอะ number one อะ คือมันไม่ทำอะไรเลย ให้ทำอะไรก็ทำไม่ดื้อไม่อะไรเลยใช่ไหมครับ ดึงกระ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 ดึงโอเคพอแล้วพอแล้ว ใช่ไหมครับโทบี้โทบี้เจสซี่เก่งครับโทบี้ครับโทบี้โทบี้เจสซี่เก่งครับ โอเคไปนอน ปึ๊บโอเค <laughs> หน้ามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ทุกคนมีความสุขคือจริงๆอยากจะบอกว่า คือมันอะ มาจากพ่อแม่ที่เป็นพี่น้องกันอะ มันก็จะมีความช้านิดนึงอืมคือ หมอเขาบอกมาใช่ป่ะคะเพราะตอนแรกตอนเด็กๆอะ คือมันแบบเข้าห้องน้ำไม่เป็นที่ แล้วเจสซี่รู้สึกว่าแบบไม่ไหวละอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าทำไม train แมวตัวอื่นมันรู้เรื่องแล้วแต่ทำไมโทบี้เนี่ยมัน มันไม่ค่อยจะรู้เรื่องอะไรก็เลยพามันไปตรวจดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กล้ามเนื้อขาหลังมันอะมันค่อนข้างอ่อนมันก็จะเดินแบบก็ก็อย่างเงี้ย แล้วพี่ นั่นแหละพี่หมอพี่พยาบาลก็บอกว่าแบบมันมีแบบ neuro นิดนึงนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องดูแลมันให้ดีๆต้องแบบ keep an extra eye มันก็ถ้าพูดภาษาง่ายๆมันไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่อืม แต่เจสซี่รักมันมาก สตีลคอแมวใช้ได้ไหมคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ถึงขั้นนั้นค่ะเชื่อว่าเชื่อว่าวันหนึ่งสตีลคอจะพัฒนาไปถึงไปถึงอะไรอย่างนั้นได้แต่ณตอนนี้ยังแค่เป็นมนุษย์ก่อนค่ะ ยังยังไม่ถึงขั้นนั้นจริงๆแต่แต่เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปคุยคุยให้ค่ะ ถ้าถ้าแมวต้องการจริงๆอืม อันนี้เชื่อแน่นอนค่ะแมวยังใช้ไม่ได้ ใส่ contact lens หรือเปล่าคะใส่ค่ะเจสซี่ใส่ทุกวันตลอดทั้งวันตลอดทั้งคืนจนกว่าจะนอนเจสซี่ถึงจะถอดนี่ค่ะ contact lens ของเจสซี่ ปุ่ม พอละ ไม่จ้างสักที สิบปี สิบปีที่ฉันอยู่กับเธอมา จริง สิบปีจริงๆ ที่อยู่ในสายตาฉัน ไม่ได้แค่อยู่ในสายตานะแต่อยู่ในลูกตาฉัน วันหนึ่งมันจะมาถึงและถ้าวันหนึ่งมาถึงที่เจสซี่ได้ร่วมงานกับ Contact Lens รุ่นที่เจสซี่ใช้นะ เอ่อทุกคนที่ดูไลฟ์เจสซี่มาตลอดช่วยแบบ เป็น support system ให้เจสซี่ด้วยเพราะมันมันเป็นก้าวใหญ่มาก ฮัลโหลเจสซี่ฮัลโหล ฝนตกหนักมากเหรอคะ เจสซี่ไม่ได้ยินอะไรนะ ปกติบ้านเจสซี่ได้ยินนะแต่ไม่ได้ยินอะไรค่ะตอนนี้ เรื่องนี้ถึงแบรนด์แล้วทุกคนใช่ช่วยกันด้วยช่วยกันด้วย ช่วยกันทำงานนะคะ ปักตะกร้า contact lens เลย เนี่ย มันจะเยอะไปละ บ้านมีหูด้วยค่ะ บ้านมีหูเหรอ ฮะ พูดอะไรกันเนี่ย กินข้าวยังคะทานเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้ให้ทายเจสซี่กินอะไร ตึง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 เส้นหมี่ไก่ฉีกของ <laughs> เป็นไมโครโฟนนะ เส้นหมี่ไก่ฉีกของร้าน Emily's อยากจะบอกว่าอร่อยมาก คือจริงๆเจสซี่อยากจะบอกเจสซี่เป็นคนที่ไม่ชอบทานเส้นหมี่เลย เลยทั้งชีวิตตอนเด็กๆจะชอบทานเส้นใหญ่ แล้วก็ตอนโตมาหน่อยชอบทานเส้นเล็ก แล้วถ้าสั่งมาที่บ้านก็จะสั่งเป็นเส้นบะหมี่ เพราะว่าเส้นเล็กมันจะติดกันแล้วมันจะเหนียวแล้วมันจะเหมือนเป็นแบบ เอ่อก็เลยสั่งเป็นบะหมี่ แล้วทีเนี้ยเจสซี่เห็นว่าเส้นหมี่ไก่ฉีกของเอมิลี่ทุกคนบอกว่าอร่อยมาก แล้วมันอยู่หลังบ้านเจสซี่เองอะ คือสั่ง Grab สิบนาทีถึงอะก็เลยรู้สึกว่าอ่ะมันเป็นอาหารที่ง่ายก็เลยสั่งมา I love it เจสซี่สั่งมาตลอด ตอนเจสซี่ไปร้านทำผมหรือไปอะไรอย่างเงี้ยเจสซี่จะซื้อไปฝากทุกคน ตอนมีช่างมาทำซ่อมบ้านเจสซี่ ตอนที่แบบมีปัญหาน้ำรั่วนู่นนี่นั่นเจสซี่ก็สั่งไก่ฉีกเอมิลี่ให้ทุกคนกิน เพราะว่ามันเป็น มันเป็นความชอบส่วนตัวจริงๆ ไม่เข้าใจเขาใส่อะไรในอันนั้นน่ะ แต่มันอร่อยมากจริงๆ anyways กินอึ่งไหมคะ ไม่ค่ะ อันไหนที่เจสซี่ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรจะตอบว่าไม่ อึ่งคืออะไร อึ่งอ่างเหรอ อึ่งอ่างคือสัตว์ชนิดหนึ่งใช่ไหม ไม่รับประทานค่ะ แค้นไหมคะ ยังไม่จบใช่ไหม รู้จักคำว่า she served ไหมคะ Of course she served ten ten and ten ดูซีรีส์ค่ะ ตอนนี้เจสซี่ดู Keeping Up with the Kardashians อยู่ ไม่ คือเจสซี่ชอบดูอะไรที่มัน joy ๆอ่ะ แล้วก็เจสซี่ดูซีรีส์ที่ชื่อว่า You You หมายถึงเธอ You ใน Netflix ก็ดี เจสซี่ดูมาแบบสี่ซีซั่นแล้ว คิดว่าอันนี้คือซีซั่นที่ห้า season finale อืม <sighs> ทำไมพี่เจสซี่มีแนวคิดว่าผู้หญิงสวยสุดอายุ ยี่สิบเจ็ด คะ คือเจสซี่แค่รู้สึกอันอันนึงคือคุณแม่เจสซี่บอกว่าแบบผู้หญิงจะสวยสุดตอนยี่สิบเจ็ดเพราะคุณแม่มีเจสซี่ตอนยี่สิบเจ็ดใช่ป่ะคะแต่จริงๆแล้วเจสซี่เห็นด้วยเพราะว่า ช่วงยี่สิบต้นๆเหมือนเรากำลังค้นหาตัวเองอะแล้วเรากำลังเริ่มโตใช่ป่ะคะแล้วยี่สิบห้า ยี่สิบหกเนี่ยมันเริ่มเราเริ่มรู้แล้วว่าจุดยืนของเราคืออะไรไม่ใช่ว่าเราจะไม่เปลี่ยนนะแต่เริ่มมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเราจะเริ่มใส่ใจเรื่องความเรื่องการดูแลสุขภาพมากขึ้นเราเริ่มรู้ว่าเราชอบอะไรเราไม่ชอบอะไรเพื่อนเราชอบแบบไหนวิถีชีวิตเราเป็นยังไงไลฟ์สไตล์เป็นยังไงคนที่เราอยู่ด้วยเป็นยังไงและมันเหมือนเราช่วงยี่สิบต้นๆมันเหมือนมันจะมีการทุกคนอยู่แล้วมีการอกหักมีการเครียดเรื่องงานมีการแบบกำลังหาตัวเองแล้วรู้สึกว่าเวลายี่สิบเจ็ดมันเป็นเวลาที่กำลังแบบเราเริ่มมั่นคงเราเริ่มมีความมั่นใจเราเริ่มมีจุดยืนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าผู้หญิงอะสวยไม่ใช่แค่ภายนอกนะ แต่แบบหลายๆอย่างอะมันเหมือนมันพร้อมที่สุดตอนยี่สิบเจ็ด แค่นี้แต่มันไม่ได้คิดอะไรมากคือแค่พูดไปอย่างนั้น แต่บางคนก็แบบคือรู้สึกว่าในสมัยนี้นะ ผู้หญิงบางทีแบบสวยสุดสามสิบห้าก็มีมันแล้วแต่คนมันแล้วแต่คนจริงๆอืมมันแล้วแต่คน แต่ที่รู้สึกว่าปีนี้ก็เป็นปีที่ จะดีไหม คือเจสซี่ก็แบบก็เยอะเหมือนกันนะต้นปีเนี้ยรู้สึกว่าก็ เออก็ก็ก็เจออะไรมาบ้างเหมือนกันแล้วก็ say goodbye กับ กับเรื่องหลายๆอย่าง เออก็รู้สึกว่าแบบคือเจสซี่ไม่ค่อยพูดเรื่องนี้เนาะเรื่องความรักหรืออะไรอย่างเงี้ยเจสซี่จะเป็นคนที่ private มากๆแต่บางทีอ่ะมันก็เป็นเรื่องปกติแหละเนาะ แต่ก็ต้นปีนี้ก็ จะพูดว่ายากไหมก็ไม่ยากนะแต่เหมือนเราก็ move on เดินเดินหน้ากับชีวิต ประมาณนี้แต่ปีนี้ก็เป็นปีที่ดีนะรู้สึกว่า ตอนนี้ happy ตอนนี้คือโอเคค่ะมีอะไรดีๆ เข้ามาอยู่ เจสซี่ผิวขาวมาก ทราบ จริงๆ ทุกคนบอก ทำไมเห็นแต่เจสซี่ใส่เสื้อแต่เดิม ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะทุกคนแค่รู้สึกว่าจริงๆเจสซี่จะเปลี่ยนเป็น robe เพราะว่าจะมาถ่ายคลิปแล้วก็รอให้ผมแห้งนิดนึงก่อนก็เลยใส่เสื้อนี้มันจะได้ไม่โป๊ก่อนที่เราจะใส่ robe มันจะแบบทำตัวไม่ได้มันจะขยับไม่ได้ซึ่งเจสซี่เป็นคนพูดแบบ emotion มากๆดังนั้นคือ save ไว้ก่อนแต่ก็จริงเจสซี่ใส่เสื้อสีขาวตลอดเลย เจสซี่ใส่เสื้อสีขาว ใช้ลิปของอะไรคะ Rhode แต่เจสซี่จะไปซื้อ Laneige ใหม่อันละ สวบแมวหน่อยค่ะอ่านว่ายังไงยังไม่ทราบเลยนะ แต่ว่าเราจะไม่สวบกัน เราจะไม่ทำอะไรกันทั้งสิ้น มีสัตว์เลี้ยงไหมคะ มีค่ะ มีน้องแมว ดูแลผมยังไงคะ เดี๋ยวซี่ให้ดูผลิตภัณฑ์อันนึงคือที่ซี่ใช้คืออันนี้นะ เออมันเป็นแบบฉีดตรงโคนผมมาทำให้ผมผมเราโต อืม ผมเราผมเราโต ผมเรายาว ผมเรา อืมสักประมาณเนี้ย แล้วก็ใช้น้ำมันตรงปลายผม แล้วแชมพูเจสซี่ก็ใช้แบบของ L'Oreal Professional เหมือนกัน ซึ่งเป็นเซตเนี้ยแหละ ครีมนวดเจสซี่จะใช้อาทิตย์ละครั้งค่ะ ไม่ไม่ใช้มากเลย พาน้ำมันมาโชว์เจสซี่พามันโชว์แล้ว แล้วมันก็กลับไปนอนอีกแล้วอะอยากไลฟ์กับพี่กวางพี่คริส ทุกคนเมื่อวานเจสซี่เพิ่งเจอพี่คริสมานะ อืม เพิ่งเจอมา แต่เจอโดยบังเอิญค่ะ แค่เจอโดยบังเอิญ ส่วนพี่กวาง เห็นพี่กวางเที่ยวตลอดเลยอะอืม หมายถึงบินไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย อยากเจอ อยากเจอ อยากเจอทุกคนอีก อยากกลับมา reunion กันอีกจริงๆ เออ เมื่อวานบังเอิญเจอแค่แป๊บเดียวค่ะ ก็แค่ทักทายกันสวัสดีอะไรอย่างเงี้ย อืม ให้ปากชมพูจัง โทบี้ หาเรื่องอะไรอีก How old are you? Old enough. อยากเห็น Miss Grand ว้าวเหรอคะ ตอนนี้รู้ว่าคำว่าสวบ คืออ่านไม่ค่อยออกสวบสวบสวบ แต่ว่ารู้ว่ามันแปลว่ากัด เนาะไม่ได้แปลว่ากิน พี่ลูกครึ่งอะไรคะ ลูกครึ่งไทยอังกฤษค่ะ เจสซี่กลัวเกี๊ยมไหมคะ เกี๊ยมคืออะไร เกี๊ยม ไม่กลัวค่ะ อะไรอะจริงๆเจสซี่ไม่ได้เป็นคนกลัวอะไรง่ายๆนะ ระวังมันจะแค้น ใครจะแค้นฉัน แค้นไปเลย แค้นให้มันร้อนอกไปเลย โอ้ย มองมองเรื่องที่มันไม่ที่มันเป็นเรื่องที่แบบ serious ให้เป็นเรื่องตลกแล้วใจเราจะสบาย อันนี้พูดเลยนะ กับอะไรหลาย ๆ อย่างอะคือรู้สึกว่าถ้าเรามองเป็นเรื่องตลกอะเราเองจะสบายใจ ถ้าเราไปจริงจังกับอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้น ที่เรารู้สึกว่ามันไม่ควรจะจริงจังอะเราเนี่ยแหละจะเครียดไปเอง ดังนั้นเรื่องอะไรที่ปล่อยผ่านได้หรือที่พูดพูดพูดอะไรอย่างเงี้ย มองเป็นเรื่องตลกเหอะ มันไม่มีอะไรเลยอะ ป่ะ โอ้โทบี้ตีลังกาละหนึ่งโอ้ เนาะมีแม่เป็นนักบัลเล่ก็อย่างเงี้ยแหละตุ้มตุ้มตุ้ม เมื่อกี้มุดหัวเข้าไปแล้วก็มือ อย่างงี้ ใช่ไหมครับเก่งที่สุดในโลก ใช่ เวทีในอนาคตเอาจริงๆนะคะตอนนี้ถ้าพูดแบบจริงจังเลยนะเจสซี่ไม่คิดเลยเพราะว่ารู้สึกว่าปวดหัวเหลือเกินคือรู้สึกว่าเจสซี่อยากเป็นหนึ่งคนที่ empower women จริงๆอยากเป็นคนที่ใช้ประสบการณ์ในชีวิตตัวเองเพื่อมาเป็น แรงบันดาลใจหรือกระบอกเสียงในเรื่องที่เราเชื่อเชื่อถือเชื่อถือจริงๆไม่ได้อยากมาเล่นเกมอะไรไม่ได้อยากมา เอ่อ อะไรประมาณเนี้ยรู้สึกว่า อยากตลอดเลยนะเจสซี่จะพูดอยากให้คนที่ดีที่สุดเก่งที่สุดในประเทศเราไปเป็นตัวแทนประเทศเพื่อให้ทั้งโลกเห็นว่าผู้หญิงไทยเป็นยังไง ไม่ได้จำเป็นจะต้องสวยที่สุด ทำเงินได้มากที่สุดหรืออะไรอย่างเงี้ยความคิดเจสซี่นะอยากให้ผู้หญิงที่ มีความคิดที่ unique มีลุคที่ตัวเองมั่นใจ อะไรอย่างเงี้ยสวยภายนอกจริงแต่มีพลังจากข้างในเพื่อไป represent ให้โลกเห็นว่านี่คือผู้หญิงคนไทย ไม่ใช่เพราะว่าคนนี้ถูกใจก็เลยเลือกหรืออันนี้อันนี้เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอยากเห็นผู้หญิงที่ทรงคุณค่าจริงๆอ่ะเพราะเจสซี่ก็เป็นหนึ่งแบบเป็นคนเหมือนกันเจสซี่ก็เป็น ก็ก็ดูเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเลยและแบบตอนเด็กๆเราก็อยากเป็นหนึ่งในนั้นอะไรอย่างเงี้ยอืม แต่ด้วยหลายๆอย่างอ่ะแล้วก็ด้วยงานเจสซี่ด้วยล่ะค่ะด้วยด้วยหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นตอนนี้มันก็คงก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้คิดจริงๆเพราะวันๆเจสซี่ก็มีอะไรทำเยอะแล้วก็ อืมเรื่องหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็ให้ผู้ใหญ่เขาดูว่าไหนเหมาะสมเพราะเจสซี่ก็เป็นคนคิดที่ เป็นคนที่เป็นคนที่ เป็นคนที่ฟังผู้ใหญ่นะจริงๆถ้าถามแม่แม่เจสซี่อ่ะฟังฟังนะไม่ใช่เราดื้อนะเห็นคนคอมเมนต์ว่าแบบฟังบ้างก็ดีฟังสิคะถ้าไม่ฟังก็คงไม่ได้มาถึงทุกๆวันนี้เราเอาจริงๆฟังเจสซี่มีความเป็นไทยเยอะมากๆแม้ว่าจะมีความฝรั่งอยู่นะ เจสซี่เป็นคนที่ฟังเคารพนับถือยกย่องนู่นนี่นั่นอยู่แล้วถ้าเป็นผู้ใหญ่นะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ที่ ที่เก่งที่มีเหตุผลอะไรอย่างเงี้ย เอาใจเจสซี่ไปเลยแล้วเจสซี่ฟังอยู่แล้วเพราะว่าเหมือนพี่ใหม่อย่างเงี้ยเขาผ่านอะไรมาเยอะกว่าเจสซี่มากๆเขาดูแลศิลปินดารามาเยอะมากๆอ่ะ เจสซี่ฟังอยู่แล้วไม่ใช่เจสซี่แบบไม่ฟัง แต่จะพูดว่าเจสซี่มีความคิด ของตัวเองเหมือนกัน อืม คือเจสซี่ไม่ใช่เป็นนางงามหรือเป็นดาราที่ you สามารถบอกให้ใส่ชุดนี้ทำอันนี้ทำอันนี้แล้วเจสซี่จะโอเคค่ะ แล้วก็ทำเพราะมันไม่ใช่ตัวเจสซี่เลย แล้วเจสซี่คิดว่า ผู้หญิงอะหลาย ๆ คนอะหรือผู้ชายทุกทุกเพศ anyways จะมีออร่ามากที่สุดตอนเราเป็นตัวของตัวเองในทางที่ดีนะเออเราจะแบบเราจะ shine เพราะทุกคนมีอะไรไม่เหมือนกันอะนางงามทุกคนมีอะไรไม่เหมือนกันเลย แล้วก็ทุกคนก็มีอะไรของตัวเองมากๆเจสซี่ไม่เคยต้านเลยใครชนะใครแพ้อะไรเงี้ยเจสซี่ไม่เคยอะไรเลย เพราะว่าเขาก็คงเห็นอะไรในตัวผู้หญิงคนนั้นนั่นแหละที่เราอาจจะยังไม่สัมผัสอะไรอย่างเงี้ยสัมผัสไม่ได้ so เจสซี่เป็นคนที่เชื่อมั่นมากว่าทุกคนมีอะไรของตัวเองในตัวหมด อืมแล้วก็ต้องเอาออกมาใช้ บางทีเราก็ต้องปล่อยให้เขาเอาทำของเขาเองด้วยอะอืม ชอบ Miss Universe คนไหนมากสุด จริงๆเจสซี่ชอบ Catriona Gray เออมากๆเจสซี่รู้สึกว่ามีเสน่ห์มากๆ ตอบคำถามดี ร้องเพลงได้ ใส่เสื้อผ้าสวย mindset ดีสำหรับประเทศไทยชอบพี่มาริยากับพี่น้ำตาล พี่น้ำตาลคือแบบตรง ยุคนั้นคือตอนนั้นคือสวยมาก เป็นคนไทยที่ไทยไทยเลยอะ represent Thailand เลยอะพี่นัทเจสซี่ก็ชอบ ชอบหลายคนนะคะ อืม The Face ดำน้ำ งงมาก ฝนตกปะเนี่ย เอองงมาก เพราะว่าเจสซี่ว่ายน้ำเก่งมาก I am นักกีฬาว่ายน้ำ แต่ก็ไม่จบเรื่องนี้สักที แต่ก็ anyways panic ค่ะ panic แต่ว่าเข้าใจนะตอนนั้นที่ panic เรายังไม่รู้ว่าความ panic คืออะไร เพราะตอนนั้นเจสซี่สิบหก ใช่ป่ะคะ แต่ตอนที่โตขึ้นมาแล้วเราได้เรียนรู้มากขึ้นเกี่ยวกับ neurodiversity หรือเรื่องสมองสมองอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเจสซี่ทำโปรเจกต์เรื่องนี้ใช่ป่ะคะ รู้เลยว่าทุกคนน่ะมันจะมีความกลัวหรือว่าจุด point ที่ที่เราไปสะกิดของแต่ละคนไม่เหมือนกัน และบางทีตอนที่เจสซี่อยู่ในที่ที่แคบ หรือว่าอยู่ในที่ที่เสียงดังมากๆ กับคนที่เจสซี่ไม่รู้จักมากๆอะไรอย่างเงี้ยเช่นสนามบินหรือว่า even club อะไรพวกเนี้ยเจสซี่จะรู้สึกไม่ไม่ค่อยสบาย ไม่ค่อยสบายตัวสบายใจละหรือไม่ก็อยู่ที่แคบๆ เช่นลิฟต์ถ้าติดลิฟต์นี่คือแบบ คงกลัวมากๆอะ่ะ อืม แต่ anyways คือที่พูดก็คือว่าตอนที่เราเรียนรู้เรื่องสมองคนมากขึ้น การเติบโตของสมองที่ไม่เหมือนกันในแต่ละคน หรือว่า ความกลัว ความ panic ความ anxiety ของแต่ละคนมันเริ่มหรือว่า stem มาจากอะไรอะคือเข้าใจเลยตอนที่มองกลับไปตอนนั้นว่า เออเราก็เราก็เป็น panic แหละตอนนั้นนะอืม ผมเจสซี่เริ่มแห้งทุกคนเจสซี่ต้องไปเป่าผมแล้วเพราะเจสซี่ต้องมาถ่ายคลิปวิดีโอ ช่วงนี้ชอบฟังเพลงไหนคะเอาจริงๆนะ ชอบเพลงเจนนี่มากอะ like Jennie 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 ชอบมากอะ I trip and fall in love just like I do say drunk. I always go all in, all in, all in, over the handlebars, hitting the ground so hard. Na na na, falling, falling, falling. Another round, another drink. I try to stop, but I can think about anything else but you. พี่ดาวเดอะฟิน number one ในหัวใจ ถ้าเจนนี่มาจีบจะสนใจไหมเพ้อทุกคนอย่าคิดไปไกล อย่าคิดไปไกล เจสซี่ไม่ลงไม่ได้พูดอะไรเลย คือเดี๋ยวมาดูกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นทุกคนสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดอย่างที่เราเห็นมา ดังนั้นอย่ายึดติดกับสถานการณ์ปัจจุบัน เจสซี่คิดอย่างนี้ อย่ายึดติดกับอะไร ยึดติดพูดถูกยึดติดยึดติดยึด กับอะไรที่มันปัจจุบันเกินไป ไม่มีอะไรแน่นอนในชีวิตเลย อะไรเกิดขึ้นได้ตลอดอย่างที่เราเห็นมาบนโลกใบนี้มีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเยอะมาก เจสซี่ไม่คิดมากอะไรเลย I trip and fall in love just like I do say John. I always go all in, all in, all in, over the handlebars. โอเคทุกคนเจสซี่จะไปบอกผมแล้วก็ทำคอนเทนต์ของเจสซี่แล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ไม่เคยทำแบบนั้นมาก่อน Oh my god ไม่ใช่ตัวฉันเลย โอเค bye.